ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดยะลา ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน จังหวัดยะลาเป็นจังหวัดที่อยู่ใต้สุดสยามของประเทศไทย แบ่งการปกครองออกเป็น แปด อำเภอ คือ อำเภอเมืองยะลา อำเภอเบตง อำเภอบันนังสตา อำเภอยะหา อำเภอกาบัง อำเภอรามัน อำเภอธานโต และอำเภอกรงปินัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สิบสอง ถนนสุขยาง ตำบลสะเตง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา รับผิดชอบจัดการศึกษาในเขตพื้นที่ สาม อำเภอประกอบด้วย อำเภอเมืองยะลา อำเภอรามัน และอำเภอกรงปินัง มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยสิบ โรง แบ่งการบริหารออกเป็น สิบสาม ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษา มีนักเรียนทั้งสิ้น สองหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน บุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หนึ่งร้อยห้า คน ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์อดุลพรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง มีรองผู้อำนวยการจำนวน สี่ ท่านประกอบด้วย นายพลวัฒน์บุญช่วย นายชวลิตเพชรหวน นายสุวิทย์เจโซะ และดอกเตอร์ณศิพัฒน์โสพลธนินวิทย์ ซึ่งแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น เก้า กลุ่ม หนึ่ง หน่วย และ หนึ่ง ศูนย์ ดังนี้ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มกฎหมายและคดี หน่วยตรวจสอบภายใน และศูนย์ส่งเสริมอิสลามศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรขับเคลื่อนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ สู่สังคมอนาคตอย่างยั่งยืน ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนเป็นระยะเวลานาน ผู้เรียนเกิดภาวะถดถอยทางการเรียน ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนต่ำลง และจะต้องแก้ปัญหาภาวะถดถอยของผู้เรียน และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนทุกช่วงวัยอย่างเร่งด่วน ดอกเตอร์อดุลพรหมแสง จึงมีนโยบายเพื่อแก้ปัญหาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในสังกัด โดยกำหนดเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ ไอ เน็ต อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้นบวก ห้า คะแนน เทียบกับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้สถานศึกษามีคุณภาพ ผู้เรียนมีประสิทธิภาพ และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่จัดประชุมถอดบทเรียนและสรุปความสำเร็จของสถานศึกษาในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ ร่วมกับตัวแทนครูผู้รับผิดชอบ ไอ เน็ต อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต เพื่อให้ได้มาซึ่งรูปแบบการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนเกิดเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ด้วยวิธีการ เก้า สเต็ป ได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัล ยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้วยระบบออนิวัน เพิ่มผลสัมฤทธิ์พิชิตความรู้สู่ความเป็นหนึ่ง ประกอบด้วย เนื้อหาตามตัวชี้วัดในรูปแบบสื่ออีบุ๊ก มีแบบทดสอบออนไลน์ ซึ่งหากนักเรียนสามารถทำข้อสอบผ่านร้อยละหกสิบขึ้นไป จะได้รับเกียรติบัตรตอบกลับทางอีเมลทันที ร้อยละหกสิบของจำนวนนักเรียนแต่ละระดับชั้น ได้รับเกียรติบัตร ครูผู้สอนจะได้รับเกียรติบัตรหนึ่งใบ ครูร้อยละหกสิบได้รับเกียรติบัตร ผู้บริหารโรงเรียนจะได้รับเกียรติบัตรหนึ่งใบ เมื่อเสร็จสิ้นการดำเนินงาน สถานศึกษาได้รับผลการประเมินตามเป้าหมาย สำนักงานเขตพื้นที่สร้างขวัญกำลังใจด้วยการยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง ได้กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ด้วยวิธีการ เก้า สเต็ป เพื่อเป็นแนวทางให้กับสถานศึกษาดังนี้ สเต็ปหนึ่ง ประชุมสร้างการรับรู้ มีการประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจ จัดทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้บริหารโรงเรียนในสังกัด และจัดทำวิดีโอการขับเคลื่อนการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ด้วยวิธีการ เก้า สเต็ป สเต็ปสอง ทบทวนดูตัวชี้วัด มีการทบทวนตัวชี้วัด โดยนำ Test Blueprint ของการทดสอบระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบห้า มาวิเคราะห์ตัวชี้วัด และวิเคราะห์ลักษณะของข้อสอบ สเต็ป สาม จัดปฏิทินกิจกรรม มีการจัดทำปฏิทินการดำเนินงานในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที ไอ เน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนำมาใช้ในการดำเนินงานตลอดปีการศึกษา สเต็ป สี่ จัดทำคลังข้อสอบ โดยรวบรวมข้อสอบระดับชาติ และข้อสอบมาตรฐานต่างๆ ที่ตรงกับตัวชี้วัด นำมาจัดเป็นหมวดหมู่ และเผยแพร่ข้อสอบไปยังโรงเรียน ทั้งรูปแบบเป็นไฟล์เอกสาร และรูปแบบออนไลน์ ทางเว็บไซต์ ออนิวัน สเต็ป ห้า ทำตามกรอบดำเนินงาน เป็นขั้นตอนของการดำเนินงานตามปฏิทินที่กำหนดไว้ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีหน้าที่กำกับติดตามให้การดำเนินงานเป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนดไว้ในปฏิทินการดำเนินงาน สเต็ป หก สานต่อการประเมิน ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ เพื่อนิเทศติดตามและประเมินผล การดำเนินงานยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติของโรงเรียน และประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ผ่านเว็บไซต์ ออนิวัน สเต็ป เจ็ด เดินหน้าพัฒนาปรับปรุง โดยการนำผลที่ได้จากการนิเทศในแต่ละระยะมา พี แอล ซี เพื่อพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงาน และสะท้อนผลการนิเทศติดตามและข้อค้นพบต่างๆ แก่ผู้บริหารโรงเรียน สเต็ป แปด การจัดสอบเสมือนจริง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจัดทำข้อสอบเสมือนจริง เพื่อให้โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมนักเรียนก่อนสอบจริง สเต็ป เก้า ไม่ละทิ้งกำลังใจ มีการสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้เกี่ยวข้องด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การตรวจเยี่ยม การมอบเกียรติบัตรแก่ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ผลจากการขับเคลื่อนยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้วยวิธีการ เก้า สเต็ป ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ ไอ เน็ต ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ บวก แปดจุดหกสอง อยู่ในลำดับที่สอง จาก สิบเอ็ด เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ระดับอิสลามศึกษาตอนกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ บวก สิบแปดจุดแปดหก อยู่ในลำดับที่หนึ่ง จาก สิบสี่ เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การอ่านออกเสียงมีค่าพัฒนาสูงขึ้นบวก สิบจุดเก้าสี่ เมื่อเทียบจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดสี่สาม การอ่านรู้เรื่องมีค่าพัฒนาสูงขึ้นบวก หนึ่งจุดสามห้า เมื่อเทียบจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิ สิบจุดหนึ่งสอง รวมทั้งสองสมรรถนะ ทั้งการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่อง มีค่าพัฒนาสูงขึ้น บวก หกจุดหนึ่งหก เมื่อเทียบจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสองเก้า อยู่ในลำดับที่สาม จาก สิบเอ็ด เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผลการทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ มีค่าพัฒนาสูงขึ้น บวก แปดจุดสองเจ็ด เมื่อเทียบจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดแปดเก้า ความสามารถด้านภาษาไทย มีค่าพัฒนาสูงขึ้น บวก สิบสามจุดสองสาม เมื่อเทียบจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดแปดสี่ รวมความสามารถทั้งสองด้าน มีค่าพัฒนาสูงขึ้น บวก สิบจุดเจ็ดห้า คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดสามเจ็ด อยู่ในลำดับที่สอง จาก สิบเอ็ด เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิชาคณิตศาสตร์ มีค่าพัฒนาลบ สี่จุดเจ็ดห้า เมื่อเทียบจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก วิชาวิทยาศาสตร์ มีค่าพัฒนาสูงขึ้น บวก สามจุดหนึ่งหก เมื่อเทียบจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสี่ห้า วิชาภาษาไทย มีค่าพัฒนาสูงขึ้น บวก สามจุดหกหก เมื่อเทียบจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดหนึ่งสี่ วิชาภาษาอังกฤษ มีค่าพัฒนาสูงขึ้น บวก สองจุดหนึ่งศูนย์ เมื่อเทียบจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดห้าสาม ค่าพัฒนาเฉลี่ยรวมทั้งสี่วิชาสูงขึ้น บวก หนึ่งจุดศูนย์สี่ คิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดสี่เจ็ด อยู่ในลำดับที่สาม จาก สิบเอ็ด เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ และการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ส่งผลให้การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้รับการแก้ปัญหา มีผลเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่ง และจะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปให้เป็นไปตามค่านิยมขององค์กร
สำนักงานน่าอยู่ บุคลากรเป็นมิตร จิตบริการ คุณภาพงานเป็นเลิศ เฮ้